เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจวบเกมของ ShieldWall กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำสงครามเด็กแก๊งประจันบานกันต่อนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน พอดีว่าเกมเนี่ยมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับสำหรับโหมด Battle ส่วนแคมเปญเนี่ยอันนี้ด่านเนื้อเรื่องครับด่านที่ ห้า ยังไม่เปิดให้เราเล่นนะครับผมอารมณ์ประมาณว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่เขาเนี่ยอัดอัปเดตหนักมาที่โหมด Battle ครับนี่เลยตรงจุดนี้ฮะคืออัปเดต faction เพิ่มเข้ามา อัปเดตฮีโร่เพิ่มเข้ามาครับ ถ้าเราเล่นเป็นโรมเนี่ย เราจะสามารถเล่นเป็นจูเลียสซีซ่าได้เป็นฮีโร่นะครับ แล้วก็มาร์คแอนโทนี แล้วก็นี่ครับคนสุดท้ายเลยสปาร์ตาคัสครับผม สาม คนนี้ฮะสำหรับโรมครับ ส่วนอีก faction เนี่ยเป็นกรีกครับผม กรีกเนี่ยจะมีเป็นอเล็กซานเดอร์ครับ แล้วก็ลีโอไนดัสแห่งสปาร์ตา แล้วก็อาคิลิสแห่งเมอร์มิดอนครับผมนี่เลย โคตรเท่ครับ น่าเล่นมาก แล้วก็อีก faction ครับ เป็น faction กอกอเนี่ย อันนี้ก็เพิ่มฮีโร่มาเหมือนกันนะครับ เป็นเวอร์เซนเจโทลิกนะครับผม แล้วก็คนนี้ฮะ คอมเมียส อีกคนหนึ่งคืออาร์เมียสครับผม นี่เลยฮะ เขาเพิ่มเข้ามาครับ แต่วันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นเป็นกรีกครับ เออ เราเป็นกรีกกันนะครับ แล้วก็จะเล่นเป็นลีโอไนดัสนะฮะ This is Sparta ทีไปหนึ่งที <laughs> โอเค ส่วนค่าศึกเนี่ย เราจะปรับให้เป็นโรมนะครับ แล้วก็กอแล้วกันนะครับ หลากหลายดี แม่ทัพโรมเนี่ย เราจะปรับเป็นมาร์คแอนโทนีครับ แล้วก็กอเนี่ย เราจะปรับเป็นเวอร์ซิงเกโทลิกนะครับผม แล้วก็เราจะเลือกด่านก่อนแล้วกันนะครับสำหรับด่านเนี่ยก็จะมีแค่ สี่ ด่านนะฮะ สี่ ด่านจะเป็นด่านที่เราเล่นผ่านมาแล้วนะครับ เป็นเนื้อเรื่องอะนะฮะ โอเค ผมขอความวุ่นวายนะครับ วุ่นวายสุดเนี่ยคือด่านนี้ฮะเบลจิก้า อันนี้ด่านหวดกันมันมากครับ แต่ที่มันกว่าคือด่านนี้บริทาเนียครับผม ด่านเนี้ยยากจริงฮะ โคตรยากเลย โอเค เราจะให้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง faction แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้คอมเมียสคุมไป เอาละครับ แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเราจะปรับความยากง่ายอะไรดีเอ่ย เขาบอกว่ามี โอ้โห นี่มันก้าวร้าว <laughs> ก้าวร้าวคือบุกแหลกลานนะครับ แล้วก็ defensive คือป้องกันนะฮะ เอาเป็นว่าผมขอปรับเป็น normal ละกันนะครับผม เพราะว่า normal เนี่ยเป็นค่าปกตินะครับ อันนี้น่าจะมันสุดแล้วนะครับ เพราะว่าค่าศึกเนี่ยจะบุกก็ได้ ถอยก็ดี กันก็ได้นะครับ อืม มันคลาสสิกมาก แล้วก็เรื่องของเงินทองเนี่ย ผมขอปรับเป็นสูงสุดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันหน่อยนะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปเลย แล้วก็ค่า จี เอ็ม พี เนี่ย อันนี้ผมจะปรับเป็นสูงสุดเหมือนกันครับ ก็คือความเร็วของเงินใช่ไหม นี่เลยครับ ประมาณนี้ ทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันนะครับ ไม่โกงกันเกินไป เอาแล้วนะ เวลาครับในเกมเนี่ยจำกัดถึง โอ้โห no limit เราเอาเป็นประมาณ สามสิบ นาทีดีกว่านะฮะ อ่ะ พร้อมไหมครับ ลุยฮะ เราพร้อมแล้ว ลีโอไนดัสครับผมจัดไป เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าอันนี้ไม่ใช่ด่านของบริทาเนียนะครับ บริทาเนียเนี่ยเราเล่นไปแล้วในคลิปล่าสุดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นด่านเบลจิก้าแทน และตอนนี้เราอยู่กับกษัตริย์แห่งสปาร์ตาครับ ลีโอไนดัสครับผมนี่ อย่างเท่เลยฮะ ดาบโค้งมนสวยมาก โล่กลมอันใหญ่ชุดเกราะใหม่ครับ เฟี้ยวมากนี่คือนักรบของกรีกนะครับ เอาแล้วนะ สปาร์ตาทหารออกมา ไปครับ สิบเก้า นายเตรียมพร้อม ตังเรานะครับ มาตอนนี้ เจ็ดร้อย เราอัพในกองดีกว่า ในกองตามด้วยสัญลักษณ์นะครับ นี่เลยเราจะเน้นเป็นทางบล็อก damage แล้วกันนะครับ ปรับเข้าให้ แจ๋วมาก แล้วก็เหลือ สามร้อย สามร้อย เนี่ยจะอัพเป็นปลาหอกแล้วกันนะครับ แบบนี้ ยี่สิบ นายพร้อมครับ ตอนนี้ โอเค ทหารเรา โอ้โห เกาะโค้งมนครับ มีว้าวๆด้วย เท่มาก ไปพวกเรา ออกไปสู้รบดีกว่านะครับ ด้านหน้าเนี่ย เขาฟาดกันมันแล้วนะ อย่ารอช้าครับงานนี้ สปาร์ต้าต้องไปแจมด้วย เราจะพลาดโอกาสมันไม่ได้ แล้วก็เหมือนว่าแก๊งข้างหน้าน้ำเงินเนี่ยคือแก๊งโรมันครับ โรมันนำโดยมาร์คแอนโทนี เป็นสามีของคลีโอพัตราเขานะครับ พวกเราพร้อม โรมันถึงกับตั้งกระดองเต่านะครับ งานนี้ กระดองเต่าก็แตกได้นะ ลุย เอาเว้ย เอาเว้ย มาร์คแอนโทนีมันเก่งเหรอฮะ แล้วก็สีเหลืองมาช้าครับ แล้วก็เหมือนว่าพี่แกเนี่ยจะได้เปรียบด้วย ถ้าเป็นแบบนี้นะ เราจะฟาดเคียงกับเพื่อนๆเรา ฮึบ ค่ายเด็กหนูนั่นน่ะ เราสิบสามนายแล้วฝ่ายเรา อ๋อ แล้วก็เหมือนว่าเราเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะหรือเปล่า โอเค เออ ใช่ว่ะ เราชนะเฉยเลยฮะ โอ้โห This is Sparta คุณพระช่วย <laughs> เออ ขนาดสองต่อหนึ่งนะเนี่ย เราไหวครับ ชนะทั้งโรมทั้งกอเลย เอาคนเพิ่มสักแป๊บดีกว่าฮะ ทหารออกมา แล้วก็เราจะอัปเกรดดีกว่า ตังสี่ร้อยเนี่ย ก็ต้องเป็นใช้ ปลาหอกขั้นสองนะครับ เหลือสองร้อย เพิ่มเลือดดีกว่าครับ ใช่แล้ว เราจะบวกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ สปาร์ต้าต้องแข็งๆด้วย เพิ่มเลือดไวๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ารถเสบียงเนี่ยไปอยู่ที่บ้านสีเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เราจะลองไปเช็คดูก่อนแล้วกัน เฮ้ยบ้านน้ำเงินนี่ว่าข้างหน้าเนี่ย บ้านเขียวทางขวาครับ เฮ้ยผมว่าเราไปหลอยบ้านเหลืองเนี่ยน่าจะ work นะ จังหวะนี้นะครับ น่าจะหลอยได้ โอเคสีเหลืองตีบ้านน้ำเงินอยู่นะครับ เราต้องรีบแล้วแหละ น่าจะเข้าธงไม่ได้ แต่ก็ได้ประตูครับ ได้ประตูก็โอเค ดีกว่าไม่ได้ครับ ตังสองร้อยอัพตีบ้านฮะ ตีประตูมัน พวกเราเร็วๆเข้า ตอนนี้สีเหลืองก็ตีบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ เราต้องใส่จังหวะ จังหวะทองพวกเราเร็วๆตี มันเริ่มพุนแล้วพี่น้อง เอ้า นั่นไง ตามมา ว่าแล้วเชียวว่าสีเหลืองต้องแพ้ให้สีน้ำเงินนะครับ โรมันแข็งอยู่แล้ว เราจะต้องดึงมาก่อนโอเคสีเหลืองมันเหมือนจะโยกทหารไปนะครับคุณผู้ชมเห็นปะ มันโยกไปเอาตรงรถเสบียงนะครับแบบนี้ก็โอกาสทองฮะสปาร์ตาตามมา นี่คือจังหวะในการยึดเลยดีกว่า โอเค เริ่มต้นมาดีมากครับสำหรับฝ่ายเรา เข้าไปเลยทหารสิบเอ็ดนายแล้วอยู่นะ สู้มัน สู้มันข้างบนผมจัดไปแล้วหนึ่ง อ่าและเรียบร้อยตายครับเสียชีวิตไป โอเคแล้วก็เรียบร้อยครับเราสามารถยึดตรงจุดนี้ได้นะครับสีเหลืองสีเหลืองได้จุด E ไปเฮ้ยจุด E อ่ะแจมครับตังเราสี่ร้อย ห้าร้อยขึ้นไวมากเราจะเป็น cooldown ครับจากหกสิบวิเป็นสามสิบวิแล้วกันแล้วก็ตามด้วยนี่เลยป้องกันนะครับผมป้องกันธงไว้ ทหารออกมา เดี๋ยวทหารเนี่ยผมว่าเราต้องเปลี่ยนบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปตายก่อน แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่มานะครับเราอยากเห็นเกาะใหม่ ของนักรบชาวสปาร์ตา ด้านหน้าน้ำเงินจบสีเหลืองไปครับชาวโรมัน แก๊งสีเขียว ปะทะกับน้ำเงินแล้ว แบบนี้แก๊งแดงก็ต้องตามด้วยครับสปาร์ตาจะไม่รอสปาร์ตาเอาก่อนเลยแล้วก็ลุย ดีมาก มาร์คแอนโทนีแพ้ไปครับ เออ พี่แกพี่แก ซ้ำ แม่ทัพมัน ตายซะเรียบร้อยเยี่ยมมากพวกเราก็อยู่ยึดไปครับ นี่มันเสบียงของข้าสปาร์ตาจะไม่หิวโหย ลุยสปาร์ตา versus โรมันครับงานนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปสปาร์ตาแข็งกว่าอยู่แล้ว อือหือ นั่นไงสปาร์ตาแข็งครับเรียบร้อยครับมาร์คแอนโทนีตายฮะ โอเคเราจะอัพ skill ต่อแล้วกัน skill เนี่ยโอ้โหอันนี้ Standard Customization นะครับผมจะเอาเป็นบล็อกบล็อกบล็อกดีกว่าเราจะบล็อก damage ไปแน่นๆครับ อืมแล้วก็ อันนี้เพิ่มเงินนะครับเงินเรายังไวไม่พอต้องไวกว่านี้ครับเออ อัพสักอีกขีดหนึ่งพอละ แก๊งสีเขียวมันมานี่ เอาละพวกเราเดี๋ยวเรากลับบ้านสักแป๊บครับตังเรา หนึ่งพัน แล้วทหาร ไปลุยเลย เอาในกองตามมาครับเราจะสร้างทัพใหม่แล้ว เอาแล้วนะนี่ฮะชุดใหม่เราแล้วก็ยี่สิบห้านายเตรียมพร้อมซ่อมประตูเมืองครับแจ๋วเลย respawn หน่อย respawn ฮีโร่นะครับจากสักประมาณนานๆเนี่ยจะลดวิลง โอเคพวกเรา swordsman เตรียมพร้อมไว้ เอาลากมาบ้านเพื่อ ลุยลุยลุย แก๊งสีเขียวบังอาจมากนี่มันถิ่นข้านะ เอ็งพลาดแล้ว เรายืนปาหอกจากจุดนี้เลยครับ โอเค แจมครับ ทหารออกมา ชุดเก่าๆป่านนี้ตายหมดแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ตายว่ะเหลืออยู่คนหนึ่ง สองคนใครเนี่ยใครเนี่ยเอาเพื่อนขอโทษที โดนหัวเพื่อน ตายซะ ตามเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปเอาบ้านสี เขียวครับคุณผู้ชม เนี่ยสีเขียวเพิ่งจะเกิดด้วยครับเพิ่งจะออกมาน้ำเงินได้จุด E ไปนะ จังหวะลอยของเรามาแล้วโว้ยสปาร์ต้า วิ่งลุย ไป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 ตีบ้านมันเออ Attack the gate ให้ไวเลย skill ไปหน่อยดิฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้คุณเลยครับเริ่มมีการมีรูผุพังแล้วก็เรียบร้อยสปาร์ต้ากวาดให้เรียบไปเลยไอ้สองคนข้างบนโคตรซวยนะฮะเจอมาเป็นโขง <laughs> โดนโยนเฉยอัพ skill ดีกว่านะครับ skill เอออัพไปให้ครบครับสีเขียวเริ่มจะมาทวงบ้านคืน เริ่มทวงบ้านคืนไอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย แต่บ้านคืนไม่ทันแล้วครับพี่แกเสียบ้านไป เควียงอีกทีนึง ลุย โอเค ผมขอไปหลอยจากข้างบนนี้แล้วกันนะครับเป็นพลปาหอก เอาแล้วนะ เนี่ย โอ้โหจุดสวยมากในการหลอยเขานะครับ บอกเลย เฮ้ยมีคนง้างมีคนง้างง้างอะไรของมันวะนะ แจ๋วมากพวกเข้าไปตีมัน แจ๋วโอเคเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่โรมันกับสปาร์ตาครับ แล้วก็โรมันไปตีบ้านสปาร์ตาอยู่ด้านหน้าตรงจุด A โรมันนี่มันบ้าคลั่งจริงๆเลยโรมัน เรามาเจอกันหน่อยดีกว่าโรมัน ดูว่าโรมันมันจะเก่งแค่ไหนนะครับ เอาละครับกระดานหมากรุกมาแล้วกระดานหมากรุก แล้วก็พลถือล่อผมเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างหลังท้ายแถวเลยโอ้โหโคตรไกล โรมันไอ้มาร์คแอนโทนี ทางนี้หันมา โอเคเจวลินเตรียมพร้อม ดีนะยังไม่เข้าไปนะครับ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า จัดแถวจัดแถวจัดแถวเควียง อีกที ลุย แจ่มมากมาร์คแอนโทนีเออต่างคนต่างว่าวงัดในกองข้าเหรอเออ โอเคสงครามแม่ทัพครับแล้วก็พี่มาร์คเราตาย <laughs> พี่มาร์คพี่มาร์คถึงกับเสียชีวิตเลย เอาละครับเราจะไปบ้านของโรมันต่อนะครับ โรมัน โรมันยังไม่เกิดด้วยโอกาสทองมาแล้วครับ แต่น่าจะไปไม่ทันนะฮะเออไม่ทันว่ะ โอเคมันสร้างพลถือล่อมาแล้ว ตรงจุดนี้พี่แกกันจุดเอาไว้ พวกเรา ชาวสปาร์ตา นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ พอจังหวะดีกว่า มันเล็งเราอยู่ครับ เจวลินเควียงอีกที ไม่ได้โหลดอยู่ ลุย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  โอ้โห โดนมุดโดนมุดโดนมุด แม่ทัพผมจะตายเลยฮะ เลือดจะหมดเอาเราอะ โอเคแต่เราสามารถยึดตรงจุดนี้ได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับเยี่ยม ใครเนี่ยฮะเฮ้าเป้งตายซะ คาศึกกำลังจะออกมานะครับมาร์คแอนโทนี เลือดเราน้อยไปนิดนึงครับ เลือดน้อยมาก สิบแปดนายของเรา ถอยไว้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  ถอยสู้ไว้ถอยสู้ไว้ เรียกว่าเป็นการถอยแบบมีชั้นเชิงนะฮะ <laughs> มีชั้นมีเชิงด้วย โอเคพวกเราประจำที่ตรงจุดนี้ไปก่อนนะ ประจำที่ไว้เดี๋ยวผมจะเอาทหารมาเพิ่มนะครับ ยืนสู้ไว้ก่อน ไหวไหมเนี่ยเอาให้ไหวนะเว้ย โอเคทหาร ออกมาเพื่อนรออยู่ ออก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  Follow me on me on me on me มันตามมาหาเราหรือเปล่าเนี่ยตามเลยครับ โรมันตามมาแล้ว โอเค missile กระดองเต่าอะไรแล้วเคลี้ยงเอาให้อีกทีเอา แล้วก็ถอยหนีฮะถอยหนีก่อน เอาเป็น step step ไปชั้นเชิงชั้นเชิง มาสิไว้พวกโรมันกล้าก็เข้ามา skill เรา up ไหมเนี่ย up ด้วยครับนี่เลย ต่อไป เตรียมพร้อมอีก สิบสองวิ เราดึงไว้ก่อนนะครับ missile กระดองเต่า โอ้โหกระดองเต่าเราโหดมาก หนีไปก่อน แล้วก็เคลี้ยง โอ้โหเผาขนโดนแทบทุกดอกไอ้มาร์ค เออ เออโอ้มันงัดผมทุ่มผมเฉยเลย เออแจ่มมาก ต่อไปเราจะไปสวนกลับมาหน่อย รอบนี้เราจะไปแล้วไม่กลับแล้วนะครับเอาให้จบเลยดีกว่าในรอบเดียว ตายเป็นตายทหารตายเป็นตาย skill เรา up ใช่ไหมเมื่อกี้นี้นี่เลยฮะ up ให้ครบ และเตรียมกด skill ด้านหน้าเขา จากจุดนี้ เควียง โอ้โห มันสุดระยะแล้วจริง <laughs> โอเค ฆ่ามันเลย เข้าไปสู้มัน ส่วนเราก็จะปาหอกจากจุดนี้ เอาให้ไหวนะ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ เดี๋ยวเอาคนมาเพิ่มครับ เอาคนมาเพิ่มเสร็จก็บุกต่อเลยแล้วกัน ครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทาง สิบสองนายอย่าหมดนะอย่าหมดนะ โอ้พวกเรา ออกมา โอเคแล้วก็รอบนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ด้านหน้าเราแพ้ไหมเนี่ยเฮ้ยเราแพ้ว่ะ ปะโถเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาเพิ่มอีก
Stay with me.
Stay with me เดี๋ยวเลยครับมันจะ เดือดสุดตอนนี้แหละ ตอนอื่นไม่เดือดเดือดตอนนี้นะ โอเคสปาร์ตา
Javelins!
อืม โอเค โดนหอกไปก็สาหัสแล้วนะพี่แก เดี๋ยวเราจะไปทำลายแค่ประตูเมืองครับ อ่ะมาตามมา
Listen to my command.
ตามมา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 เร็ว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 โอกาสทองในการบุกประตูเมืองเขา พี่แกพลหอก มาแล้ว โอ้โดนจนได้ นึกว่าจะไม่แต่ก็โดน สู้มัน
Destroy the gate.
โอ้ พี่แกโรมันยืนตั้งท่าอย่างเท่เลยฮะ เพื่อรอรับการมาจากเรา ลุย เข้าไปเลย เป่าหอกหน่อยไหม นั่นแหละเยี่ยม ประจันบานประจันบานประจันบาน สิบเอ็ดนายหมดแล้วว่ะ ไม่ไหวครับมันสู้ไปเกิดไปอะนะ ต้องถอยจริงต้องถอยจริง ไปทางนู้นเหรอ โอเคทางนี้ก็ได้แต่ความเร็วในการขึ้นเงินมันเนี่ยมันช้ากว่าเรานะครับเพราะว่ามันได้แค่จุดเดียวไงเรามีหลายจุดแล้ว มันต้องแพ้เราเรื่องการเงิน มาร์คแอนโทนี ฝากไว้ก่อนเถอะเว้ย ทหาร ออกมา พร้อมแล้วครับ เอาแล้วนะ skill เราไม่ up นะฮะ ยี่สิบห้านาย missile กระดองเต่า โอเค ดีนะตั้งทัน ฮึบ ลุย โอ้ เย้ โอเคไม่ตายเลยแจ๋วมาก จังหวะทองมาแล้วต้องรีบฉวยโอกาส คว้าไว้ ประตูบ้านก็เปิดนะครับต้องชนะศึกนี้ก่อน นี่แหละ ศึกนี้จบปั๊บนะครับก็เข้าได้เลย คอหอเรามี โอ้โหไม่โดนเลย ลุย เอาแก๊งโรมันมันถึกเหรอวะฮะ สู้ไว้สู้ไปโอ้เราตายโดนหอกจากไหนไม่รู้ <laughs> โดนเฉยเลยเราโอเคแต่ก็เป็นโอกาสในการไปเอาทหารไปเสริมนะครับเออ ถือเป็นโอกาสดี ไปต่อไปต่อไปต่อเสียจังหวะไปนิดเดียวครับแต่ก็ได้คนเพิ่มไม่เป็นไร โดนหอกสวนเข้าหัวเมื่อกี้นี้แวบๆนะ มีเพื่อนเราบั๊กครับ อีกรอบหนึ่ง โอเคเคลี้ยง ฝ่ายเขาเริ่มไอ้นี่แล้วฮะคนไม่มีแล้วเห็นไหมมันเริ่มน้อยลงอ่ะนะ skill หน่อยคอฮอตเยี่ยม อ้อ ลุย เออครับ จี จี ครับผม สักทีสักที แม่กษัตริย์ลีโอไนดัสครับ นี่แหละ และแล้วก็จบครับผมเกมนี้เราสามารถชนะได้เลยฮะ ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ มาลีโอไนดัสปะทะมาร์คแอนโทนี อืม จี จี ครับผมจบเลยฮะนี่คือโหมด battle ครับผม โอเค จบแล้วคุณผู้ชมฮะมีแค่นี้จริงๆอ่ะเอาละครับวันนี้เราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมจาก Channel Ringingz อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปแล้วฮะ